มาขอในเรื่องของโชคลาภมาที่นี่ค่ะศาลหมูค่ะตอนกลางคืนมีแต่เด็ดๆเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยบาทโลกอ่ะเขาสร้างต้นไม้มาให้ร่มเงาแต่ว่าโลกอ่ะสร้างเราสองคนอ่ะให้คู่กัน สวัสดีค่ะพี่ โซกูเจองูคนขับรถเมล์ยืนเยี่ยวอยู่ อยากมีแฟนมาถ่ายรูปให้แบบเนี้ยพี่น่ารักจังเลยค่ะ มึงผู้ชายเสื้อขาวกำลังเดินมาฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งมึง โศกโศกกูเจองูคนขับรถเมล์ยืนเยี่ยวอยู่ เอาใหม่เอาใหม่ คุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ก้าวสู่ ก้าวสู่ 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 อี พี ที่สองค่ะ ไม่รู้ว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันก็จะพาทุกคนมาขอในเรื่องของโชคลาภใครทำอะไรติดติดขัดขัดอยู่ทำอะไรแบบก็มีอุปสรรคไปหมดมาที่นี่ค่ะศาลหมูค่ะแต่ก่อนจะไปศาลหมูนะคะบริเวณนี้นะคะตรงสะพานศาลหมูตอนกลางคืนมีแต่เด็ดๆค่ะเริ่มต้นที่เจ็ดร้อยบาทตอนนี้ สี่โมงสักประมาณทุ่มทุ่มเกือบสองทุ่ม ตลาดจะตั้งเราต้องมาช้อปปิ้งหน่อยเพราะว่าจากที่กูดูดวงจาก อี พี ที่แล้วเขาบอกว่าความรักกูจะต้องใช้เงินซื้อ เพราะฉะนั้น วันนี้กูจะมีมาพิสูจน์ความรักกูซิว่าจะใช้เงินซื้อได้หรือเปล่า
อ่ะแล้วมาศาลหมูนี่มึงเตรียมอะไรมาบ้าง
อ๋อคุณลืมเรื่องศาลหมูเลย คุณผู้ชมค่ะ ขอนั่งก่อน การที่เราจะเป็นศาลหมูนะสิ่งที่เราจะมาเตรียมมาไหว้นะคะก็จะมีน้ำแดง น้ำเปล่าน้ำแดงกล้วยพวงมาลัย
ทำไมต้องเป็นน้ำแดงอ่ะ
กู search Google มาเขาว่าอย่างนั้นไงที่นี้ไม่มีผู้เชี่ยวชาญนะอันนี้คือล้วนๆ pure ๆความสามารถล้วนๆว่าทำถูกหรือทำไม่ถูกแต่เขาบอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้คือจะเป็นรำรำที่อาหารหมูอะค่ะแต่ว่าเราไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนได้ค่ะ เราก็ได้เอามาแค่นี้เอาเท่าที่เรามีอยู่ที่ใจค่ะคุณผู้ชมค่ะการไหว้นู่นนี่นั่นต่างๆถ้าเรามีของไหว้เลยเรามาแค่พนมมือขอพรท่านแบบขอให้ลูกประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นทำอะไรก็อย่าได้ติดขัดมีอุปสรรคใดๆเลยอะไรอะแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะไปจัดของไหว้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ช่วยช่วยกูหน่อยสิคะ รายการนี้มีแต่คุณหญิงคุณนายไม่ค่อยทำอะไรกันหรอกกูงง คืออะไรนะคะคุณแม่อ่าเรามาถามผู้รู้คืออย่างนี้จะพามาถามผู้รู้คือคุณแม่เองประจำการที่อยู่ตรงนี้ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ถ้าเรามาไหว้เนี่ยเราขอการงานขอลูกขอเต้าขอขายที่ดินอะไรเงี้ยเราสมหวังเราก็ซื้อผักซื้อหญ้าซื้อลูกหมูอะไรมาไหว้ท่านเขาไม่ให้บนอย่างเดียว
ไม่ให้บนให้ขออย่างเดียวขอเหมือนกัน
อืมให้ขออย่างเดียว อ่าแต่ถ้าสำเร็จเราก็มาไหว้ท่าน
มาว่าเป็นการขอบคุณ thank you ท่านธูปกี่ดอกธูปสิบหกดอกแล้วการไหว้เราต้องทำยังไงบ้างคะคุณแม่
จะ สิบหกดอกลูก ก็บอกชื่อนามสกุลเราแล้วก็มีคำอธิษฐานนะลูก
อ๋อแล้วก็อธิษฐานตามที่เขาเขียนไว้
จะ ที่แล้วเราตั้งใจว่าเราจะขออะไรจากท่านแม่เคยขอให้ค้าขายดี
แล้วเป็นไง
ก็ดีทุกวัน
วันละกี่แสนขายได้เนี่ย
อ๋อไม่ต้องถึงแสนหรอกลูกแค่สี่ห้าร้อยแม่ก็ดีใจแล้วกำไร
หนูก็เคยมาขอค่ะตอนนั้นหมอดูบอกว่าให้มาลองมาที่นี่กลับไปปังมากคุณแม่งานแบบจากเดือนหนึ่งมีงานห้าหกวันแบบสามสิบวันเต็ม
คุณถั่วครับผม
อ๋อเราต้องมาบ่อยๆเหรอคะอย่างเงี้ย
ครับผม
คุณตำรวจน่ารักเนาะ คุณตำรวจมีแฟนยังคะ คุณตำรวจมีเมียแล้วค่ะ
ขอว้าคุณตำรวจหน่อย
ขอบัฟคุณตำรวจได้ปะคะคุณตำรวจเล่นไอจีปะ เอาเฟซบุ๊กได้ปะ
ได้
ขอเฟซบุ๊กคุณตำรวจหน่อยได้ปะ
มีกล้องที่ที่โปรดผมพี่เลย
เอ้ามีกล้อง มีกล้องอยู่คุณพี่อย่าจับหนูนะหนูทำเพื่อความบัน พี่พิมพ์ให้หนูหน่อยได้ปะคะ พี่แล้วหนูซ้อนท้ายพี่ได้ปะคะ
ไม่มีหมวก
ถ้าไม่หมวกตำรวจจะจับเหรอคะแล้วพี่จะจับหนูปะคะพี่อย่าจับหนูนะหนูเป็นคนดีค่ะพี่รู้ปะคะว่าโลกอ่ะเขาสร้างต้นไม้มาให้ร่มเงา แต่ว่าโลกอ่ะ สร้างเราสองคนอ่ะให้คู่กัน หานานจังเลยเนี่ย
ไม่เจอ
เอ้าพี่เขาไม่เจอพี่เขาไม่เปิดวาร์ปแต่พี่เขามีใบสั่งพี่รู้ยังว่าโลกเขาสร้างสองเราให้คู่กันนะ คุณตำรวจขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจขอบคุณค่ะ เอาละค่ะไปไหว้ค่ะอีดอก เสียเวเอ้ากูลืมถามชื่อคุณตำรวจ คุณตำรวจ ตำรวจ เนาะ มึงดูคู่รักที่เขาแบบ ตัดภาพมาที่กู พี่คะอยากมีแฟนมาถ่ายรูปให้แบบเนี้ย อยากมีคนมาถ่ายรูปให้แบบนี้แบบแฟนมาถ่ายรูปให้อย่างเงี้ยค่ะ พี่น่ารักจังเลยค่ะ ต่องหน้าฉันนั่งไม่ไหวแล้วใช่ปะมึงสารภาพมาอีดอง หน้ากูไม่ไหวแล้วใช่ปะในนั้นนะ
ได้อยู่คือไม่ได้
ไม่ได้
ห้าสี่สามสองอ่ะ
เอาอีตองมึงแป๊บนึงสิพวกมึงบอกว่ากูสวยอยู่คือคือยังไงคือไม่สวย
สวยปังปัว
แน่นะ กูจะไม่เช็คเทปนี้เลยพวกมึงสามารถออนอัพโหลดลง YouTube ได้เลย
ไป
อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ที่อนุสาวรีย์หมูตรงนี้นะคะไปปังที่สุดแล้วคนก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยอยู่ตรงข้ามกับวัดราชบพิตรอยู่เส้นถนนเลียบคลองหลอดแต่สำหรับพวกแบบนางกรนางกระเทยสาวสองสาวอะไรที่มาวนวังคือพวกมึงวนกันอยู่แล้วแหละวนวนวนแต่พวกมึงอาจจะไม่รู้ว่าที่เด็ดเด็ดตรงที่ขอพรและประสบความสำเร็จที่นี่เลยอนุสาวรีย์หมูตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมขาก็จะประสบผล นะคะ
วันนี้ลาแค่ตรงนี้ ปาก ปาก
ปาก
ปาก
อ่าสำหรับ Ep นี้พวกกูมาเอาเนื้อหาสาระมาบอกพวกมึงเลยว่าที่นี่เป๊ะยังไงทำยังไงว่ายังไงพวกมึงก็มาทำตามถ้าพวกมึงไม่ทำตามก็เรื่องของมึงมันเป็นดวงใครดวงมันใครเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กูหน่อยรับรองพวกมึงจะปังปุริเย่ที่สุดอย่าลืมกดเก้าเก้าแล้วพิมพ์คำว่าสาธุให้กูด้วยนะและพอกดเสร็จปุ๊บมึงอย่าลืมแชร์พอแชร์เสร็จมึงไปกด subscribe กดกระดิ่งที่ YouTube ช่อง LuckyChannelThailand ค่ะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจแล้วก็กดแชร์เพจกูด้วยชื่อเพจว่าเรื่องของมูค่ะไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามแต่ก็เป็นเรื่องของมูค่ะสวัสดีค่ะพี่
พี่จะไปไหนครับ
พี่ไปไหนจ๊ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
พี่จังหวัดอะไรคะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไร
พี่ โอ้ยเห็นไหมกูบอกแล้วว่าไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องความรักมันไม่ประสบความสำเร็จเลยเว้ยที่นี่
ครั้งหน้าจะพาไปไหน
ข้างหน้า มันไม่เรื่องของมูค่ะเรื่องของมูแต่ว่าถ้าพวกมึงไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ให้กูอ่ะกูก็ไม่รู้กูจะมีแรงพาไปหรือเปล่า
ฝากถึงลูกค้าหน่อยได้ปะ อ้อนวอนเขา
เออฝากถึงลูกค้าหน่อยถ้าแบบ รายการน้ำดีแบบเนี้ยรายการน้ำดี เอาเป็นว่ารายการน้ำดีแบบนี้ใครอยากจะสปอนเซอร์อะไรก็มาช่วงแรกๆก็อาจจะคิดได้แพงหน่อยต่อไปก็แบบเทปละล้านสองล้านก็ค่อยว่ากันไป
น้ำปงน้ำปลาก็เข้าได้เนาะ
เข้าได้กูทำกับข้าวอร่อยมาก
เออ
กูแต่งหน้าสวยมาก
เออ
กูกินเก่งมาก
ถ้าดังแล้วจะแยกวงไหม
ถ้าดัง หลังไมค์มาทุกคน ไอ จี ที วี ไอ เอ็ม